ก็ล้มกันไปเล็กๆน้อยๆ ในเมื่อมันอันตรายเนาะเราก็เข้าใจอยู่นะครับ การเตรียมตัวมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้างบนมันชื้นนะ มันชื้นมากแล้วก็ เส้นทางนั้นอ่ะไม่ค่อยมีใครเดินเท่าไหร่ ใช่ครับผม แกก็ต้องหัวเราะแหละเพราะว่ามันยังไงล่ะมัน คืออยู่ๆมันก็ล้มเนาะไม่มีใครแกยังจะล้มเลย <laughs> แกจะล้มนะเพราะอะไร แกลืมไหว้ แกเดินผ่านไปแล้วเดินผ่านฤาษีไปแล้วฤาษีเนี่ยถือว่า เป็นกลาง ระหว่างกลางไอ้นี่พอดีกลางทางพอดี ระหว่างครึ่งของทางอ่ะครึ่งของทางขึ้นลง เขาบอกว่าเวลามาถึงฤาษีตัวเนี้ย มาถึงฤาษีเป็นรูปปั้นฤาษีเนี่ย ถือว่าครึ่งทางแล้วเขาพูดเงี้ยถือว่าครึ่งทางแล้ว ก่อนขึ้นไปก็กราบไหว้ฤาษีก่อน ไหว้ฤาษีก่อนแล้วตอนลงมาแกเดินเลยไง <laughs> เดินเลยฤาษีไปล้มที่จะล้มที่สะดุ้งมาเอ้า อุ้ยต้องไหว้แล้วต้องไหว้แล้วแกก็บอกอุ้ยต้องไหว้แล้วโอ้โหเลยเกือบลืมเขาเลย ก็คืออาจจะเตะตัดขาหรือว่าดึงขาแกไว้ก่อนนะครับแหมลืม ไปมาต้องไหว้ ไปมาต้องไหว้ ไปก็ไหว้กลับมาก็ต้องไหว้ก่อนออกก่อนลง พอดีแกเดินจะเลยไปแล้วอ่ะเลยไปหน่อยแล้วด้วย แกพอดีแกเซจะล้มเลยอ่ะลื่นไง นึกขึ้นได้เอ้าฤาษี ฤาษีฤาษีต้องไหว้ก่อนต้องไหว้ก่อน เพราะฉะนั้น เดี๋ยว มีอันเป็นไปเดี๋ยวอาจจะลงไปอาจจะเจ็บก็ได้นะครับ FC ลงไปก็จะเจ็บก็ได้ชั้นสองอ่ะ ก็เห็นพระนะครับ พระอาจารย์นะแกกำลังถางอุตลุดเลยถางกิ่งถางอะไรแกถางทำ กับพระองค์อีกองค์หนึ่งสององค์อยู่กับสององค์นะก็กำลังทำการถางก็อุตลุด ไม่รู้ว่าแกทำอะไรแกก็ถางแก แอดก็ไม่กล้าไปทักแกนะ ไม่มีใครทัก ก็มี ก็ยกมือไหว้เฉยๆก็ไม่ได้ทักทายอะไรไม่ได้พูดคุยเลย ไม่ได้พูดคุยกัน ก็เขาก็มองหน้า มองหน้าแล้วก็ถาม แอดจิตเขาลงไป มีพระอยู่ไหมล่ะมีพระอยู่ไหม ไม่อยู่ข้างบนไม่มีพระองค์ไหนที่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะเพราะว่าการขึ้นลงอ่ะตรงนั้นอ่ะมันไกล เดิน1 กิโลเดินเป็นกิโลนะขึ้นอ่ะนับจากตรงนั้นเลยนะนับจากตรงศาลาชั้น2อ่ะขึ้นไปเป็นกิโล FC เพราะฉะนั้น ไม่มีใครจะไปอาศัยอยู่ข้างบนไฟก็ไม่มีมีน้ำนี่ใช้อยู่น้ำนะไม่มีปัญหา น้ำใช้ไม่มีปัญหาแต่ไฟไม่มีจะทำยังไงถามหน่อย มันลำบากนะ ลำบากนะบอกได้เลยว่าลำบากแน่นอน ไม่มีไฟ อินเทอร์เน็ตก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะไม่สัญญาณก็ไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะก็มีถามว่ามีไหมก็มีอยู่ ถือว่ามันสูงไง สัญญาณอาจจะรับได้อยู่แต่ว่าไฟไม่มี ไฟไม่มีจะทำไงอ่ะ ในเมื่อถ้าเกิดเรามีมือถือเนี่ยแบตไม่มีจะไปชาร์จที่ไหนอ่ะ เราใช้ power bank ไปเดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมดใช่ไหมพอหมดแล้วทำไงอ่ะ เราต้องลงมาเดินมาอีกกิโลเลยนะ <laughs> แล้วไม่ใช่ว่าเดินมาทางลาดๆซึ่งไหนนะทางธรรมดาธรรมดาที่ไหนโอ้โหเดินลงก็ลำบากขึ้นก็ลำบากแล้วการเดินกลางคืนก็มืดไม่ต้องถามว่าคำว่ามืดไหมมืดสนิท โอ้โหไม่ต้องคิดจะเดินเลยดีกว่า กลางคืน แอดว่า แอดก็เลยคุยกับช่างใหญ่เขาบอกว่า เรากลับก่อนมืดนะมันจะดีที่สุดนะกลับก่อนมืดเนี่ยตอนนั้นมันก็5 โมงกว่าแล้วเนาะ ประมาณ5 โมงจะ6 โมงมั้ง5 โมงกว่าๆเนี่ยแหละ มันก็เริ่มจะมืดแล้วบอกว่าลงลงลงก่อนดีกว่าเพราะเราขึ้นไปน่ะประมาณ บ่าย 2แล้วบ่าย 2กว่าแล้วมั้ง ขึ้นไปอ่ะ น่าจะประมาณบ่าย 2เดินขึ้นไปนี่ก็โหใช้เวลานานเหมือนกันนะไม่ใช่ใกล้ๆ แล้วเดินขึ้นไปก็ ไปกราบไหว้ ไปตรงนี้ไปจุดนี้ไปจุดนั้นก็ไป2 จุดอ่ะ 2-3 จุดอ่ะ ไปดูไปนั่งไหว้แล้วก็ไปนั่งพักไปนั่งคุยกันไอ้ตรงที่สุดท้ายไอ้ตรงที่มีพระ อะไรนะเขาเรียกพระอะไรพระแก้วคล้ายๆเขาเรียกพระ พระกษัตริย์หรือพระราชาเลยแอดก็จำชื่อไม่ได้ นะ ก็ไปนั่งคุยกันตรงนั้นนานอยู่นะประมาณ10 กว่านาทีได้ ก็มันก็จะเริ่มเย็นแล้วเนาะเริ่มมืดแล้วเนาะเริ่มมืดบอกต้องกลับก่อนแล้วถ้าเกิดมืดนี่ไม่มีไฟฉายไปเลยอ่ะไม่ได้มี ถ้าไปใช้แบตเตอรี่เนี่ยก็มองไม่ค่อยชัดอีกไปใช้ไอ้ มือถืออ่ะส่องเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้นานเดี๋ยวก็หมดมันต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะขึ้นลงเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้5 นาที10 นาทีไม่ใช่นะ อย่างน้อยๆขึ้นไปเนี่ยแอดว่าน้อยเกือบชั่วโมง การเดินนะ เนี่ยเดินก็ลำบากอยู่แล้วมันก็ค่อยเดินเนาะเราไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วยิ่งกลางคืนเนี่ยถ้ามันมืดเนี่ยโอ้โหล้มกันแล้วในระนาดเลยสิเอ้ย อาจจะกิ้งหลุนๆเผลอๆตกไอ้ตรงเหวด้วยเหวลึกด้วยนะ บางที่เนี่ยข้างๆเนี่ย20 เมตรสูงอ่ะ ถ้าล่วงลงไปในกิ้งโอ้โหดูไม่ได้เลยน่ะ20 เมตรได้นะเอ็ดว่า เจ็บอ่ะพูดง่ายๆว่า เพื่อนพรรคพวกไปช่วยก็ลำบากช่วย เอาตัวขึ้นมาก็ยากอ่ะเอาง่ายๆ โอ้ลำบากลำบาก เพราะฉะนั้น ไปสว่างเนี่ย ไปกลางวันกลับกลางวันดีที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้นข้างบนจะไม่มีพระไปอยู่เลยเพราะอะไร อยู่ลำบาก เอาจริงๆแล้วจะต้อง มาบิณฑบาตทุกเช้าอ่ะมาบิณฑบาตเนี่ยแล้วขึ้นเดิน เดินลงเดินขึ้นเนี่ย ยาก <laughs> ไม่เหมือนไอ้ไม่เหมือนชั้นสองชั้นสองนี่รถวนขึ้นมาได้เลย วนมาจอดได้เลยชั้นสอง วนมาจอดข้างบนได้เลยสบายๆมันมีถนนขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่มีพระอยู่ตั้งแต่พระ ท่าน หลวงปู่ ท่านมรณภาพไปแล้วก็ พระ ที่อื่นที่เขามาอยู่ก็อยู่เป็นช่วงๆเป็นฤดูกาล <laughs> ลมด้วยใช่ไหม อันนั้นเขาจะลงมาแล้วนะขาลงแล้วเขาลื่นเขาล้ม <laughs> ขาลงนะ <laughs> เขาลื่น ขาลงเห็นเขาร้องกันอยู่เขาเดินแซงหน้าแอดไปอยู่แอดจะอยู่ข้างหลังกลุ่มหลังไงอยู่กับช่างใหญ่อยู่กับ ทางเนี้ยทางไทยบ้านนอกเนี่ยจะอยู่ข้างหลังกับ อะไร จิโกะนะก็จะอยู่ข้างหลังกัน 3-4 คนน่ะ คนข้างหน้าเขาก็จะไปก่อนเบามืดอย่างแอดชิดอย่างอะไรเนี่ยเขาจะเดินไปก่อนอย่างไทยบ้านนอกเนี่ยเขาจะเดินไปก่อน แอดก็จะอยู่ข้างหลัง อยู่กลุ่มหลัง ก็ได้ยินเสียงเขาร้อง กระตู้หูร้องวีดวายกันนะ <laughs> เขาล้มแล้วแอดไม่ได้ไปเห็นนะตรงเขาล้มอ่ะ พอลงไปข้างล่างกลุ่มแรกเขาจะลงไปข้างล่างใช่ไหมพอเขาลงไปข้างล่างปุ๊บเนี่ย พระอาจารย์เขาก็ถาม ว่า ไปไหนมาไปอะไรไปไหนมาอะไรเขาก็ถาม ทางแอชิดเขาก็บอกว่า อ๋อ ลุงพล มากับลุงพล ขึ้นไปกราบไหว้พระข้างบน บอกแกว่าอย่างนั้นอาจารย์บุญมาเนาะ แกก็เงียบแกไม่ได้พูดอะไร แกก็เฉยๆแกก็ คงไม่พูดอะไรนะ <laughs> แกก็เงียบๆไป ก็บอกแค่นั้นเพราะว่าเห็นรถแกจอดใช่ไหมล่ะจอดอยู่ไอ้ รถตู้แกจอดอยู่ชั้นสองอ่ะ พระเขาคงเห็นแล้วล่ะเพราะแกไปถาง เอามีดมาถาง หญ้าถางต้นไม้ถางอะไรแกอยู่ข้างศาลานะครับ เขาก็เห็นแหละ พอดีทางนี้เขาลงไปเขาก็ถามนะครับเขาก็ แอดชีก็บอกให้ว่าอ๋อลุงพาลุงพล ขึ้นไปไหว้พระ ข้างบน แต่ก่อนช่างใหญ่เขาก็บอกว่าตอนที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาก็บูรณะที่วัดเนี้ยมากเลยนะเขาบอกว่างั้นเขาก็ทำทุกอย่างเลย ทั้งที่พระจะอยู่นะครับ พระยงพระอยู่ที่เลยศาลาไปแกก็สร้างทำเป็นลานปูนทำเป็น ให้พายูทูบเบอร์ไปทำ พายูทูบเบอร์ไปทำไอ้ตรงนั้น ก็ไปสร้างเทปูนเห็นไหมแกก็สร้างไว้ ตรงนั้นอ่ะตรงที่ลานจอดรถแกก็ทำ เทปูนเทอะไรเขาก็ทำอยู่นะ เขาก็เขียนพศด้วย <laughs> วันที่พศนะแกก็ทำไว้เขียนไว้ที่พื้นเลยนะครับมันก็จะเป็นสัญลักษณ์เลย ใช่ครับผมแกก็ทำหลายที่อยู่นะบนวัดนะ แต่พอตอนหลังๆนี่แกก็ไม่ข้องเกี่ยวก็เฉยๆไป แกก็ไม่ได้มาแล้วก็ไม่ได้มาอยู่นี่เลยก็เลยไม่ได้มาทำตรงนี้แล้ว ไม่ได้มาทำนะ ก็ที่ทำตอนนั้นเทปูนที่มันเกิดประเด็นเกิดปัญหาอะไรกันนะตอนนั้น วุ่นวายมากมาย แกก็เลยยุติ ตรงนั้นไปเลยก็เลิก แล้วพอดีแกก็ย้ายไปอยู่นู่นนะก็เลยไปสร้างที่อื่นนะ ก็ว่ากันไปนะ FC เนาะเราก็เห็นนะ ก็บอกแล้วว่าที่นี่มัน ไม่เหมือนที่ไหน <laughs> นะ มาให้กำลังใจยามดึก ครับคุณแดงนะครับนะคุณทองคำนะครับขอบคุณมากครับผม มันไม่เหมือนที่อื่นบอกตรงนะครับ FC ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนกันที่อื่นเขาไม่ได้มีปัญหาเลยหมู่บ้านอื่น ที่เขาอยู่ๆกันมาเห็นไหมหมู่บ้านอื่นเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะ ที่นู่นยิ่งไม่มีปัญหาเลยจำปาดงไม่เคยมีนะ ผู้นำหมู่บ้านเขาก็ดีมาก ช่วยเหลือตลอดว่าไม่ว่าที่นาลุง ขาดเหลืออะไรเขาก็ช่วย หรือว่าที่ในหมู่บ้านมีขาดเหลืออะไรเขาก็ช่วย ฝนตกอีกแล้วเหรอ นะเขาก็ช่วย ถือว่าเขาก็ดีนะ เขาก็ดีนะที่นู่น สามัคคีดีมาก ความสามัคคีก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร ส่วนมาก ก็ยังงงว่าเอ้ยที่นี่ก็ เปรียบเทียบกับ จำปาดงจำปาดงใหญ่กว่าเยอะหมู่บ้านเขาใหญ่กว่าเยอะนะ ใหญ่กว่ามาก เจริญกว่าด้วยใหญ่กว่าด้วย ที่นี่เล็กๆเล็กมากบอกง่ายๆแต่ว่า สถานะไม่ค่อยมั่นคงดีเท่าไหร่เอาพูดง่ายๆมันแปลกเหมือนกัน FC แปลกเหมือนกัน ไม่รู้จะพูดยังไง นี่แหละนะครับ FC ก็เห็นกันแหละนะครับทำยังไงก็ได้อย่างนั้นดีกว่าแอดว่านะอย่าไปซีเรียสมัน เหมือนกับ